ไม่จ้ะ
เอาละวันนี้เดี๋ยวมาดู ด้านหลังนั่งยีใบอยู่หลีกหน่อยฮะด้านหลังนั่งยีอยู่แล้วหลีกหน่อยครับอย่าเข้ากล้องกับคนยี <laughs> นั่งยีเลยข้างหลังเลยเธอ อันนี้ ดีมร้อยเหมือนเดิมนะครับ มัด เปลี่ยนมัดเก้าต้มใหม่นะแต่อันนี้เป็นมัดเก้าต้มเทียมนะครับ นี่ของเทียม เมื่อตะกี้ใส่ไปแล้วพอบังสตาร์ทมันมีเสียงดังแก๊ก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 นะครับแล้วก็บังได้ทำการเจียพวกนี้ บังนี่คือเจียตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเหลืองไฟได้ใช่ไหม
อ่า ไม่
มีไหมบัง
มีปัญหา
ไม่มีฮะ มีดูบังแกเจีย
แทง
แต่งเมื่อไม่ให้มันขูดกับล้อแม่เหล็กนะครับนี่บังกำลังแต่งอยู่เห็นไหม ถ้าของแท้มันก็จะไม่ชนมันก็จะไม่ดังกัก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 นะครับแล้วก็บังหลบตรงนี้ไป อันนี้เป็นอลูมิเนียมนี่อะไรบัง เดี๋ยวจะก่อนลบไป
ไอ ไอ้กิ๊บสายไฟ
ไม่กิฟเฉยๆใช่ไหม โอเคแล้วก็นั่นแหละครับมันดังแล้วก็บังเจียตรงนี้นี่เล็กเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือของเทียมมัดข้าวต้มของเทียม อันนี้มันเป็นมัดว่าชาร์จไฟกับมัดอะไรกันตรงมันนี้
อ่า อ่าไอ้มันก็ต้มสตาร์ทกับไอ้ไฟหน้า
อ๋อโอเค
มันก็ต้ม
มัด มัดตีไปตีก้อยใช่ไหม
มา
อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
ข้างบน
อันล่างนี่คือไฟรถ
ก็ปล่อยเส้นนะ
อ๋อด้านล่างนี่ก็คือไฟรถนะครับไฟ เลี้ยวไฟ หน้าไฟท้ายส่วนด้านบนเป็นไปที่คอยนะเป็นไปที่คอยจุดระเบิด
ชัดเจนจริงจ้ะ
โอเคเพราะว่าครั้งก่อนผมก็เคยทำไปแล้วเหมือนกันรถผม iXZ
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
นะครับ เอาละ
ชัดเจนจริงก็วิกเรา แล้วมันจะมีเสียง
เดี๋ยวลองมาดูว่าสตาร์ทแล้วมันจะดังอีกหรือเปล่าเมื่อกี้ดังแก๊ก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 เลยเหมือนกับว่าล้อแม่เหล็กมันไปเบียดอะไรหรือว่ามันเหมือนมันจะหลุด เดี๋ยว
อ๋อชัดเจน
ลองสตาร์ทดู เอ้ยอย่างดังว่ะบัง นี่ไหม มันจะมีเสียงแก๊ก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 
แล้วก็จริงเลย
ตากล้องเตมันไม่ดังหรอกใจไม่ดังอ่ะมันพอดีอ่ะ
มันก็ดี
อ๋อตากล้องเตพอดี
ตรงเทียมแต่ว่าเมล็ดนี่มันไม่ค่อยดีกัน
แม่เล็กเดิมแต่ว่า ไอ้โลแม่เล็กนี่นะ
มัน อะไรก็เดี๋ยวขึ้นนิ่มกัน
อ๋อ พอมันขึ้นนิ่มมันก็อ๋อ
มันก็เมล็ดมันก็โป้กันสุดหน้ามัน
ก็ใจ กับ
หน้านะก็วิ
ก็กลับไปทางมันนี่
ไม่เดี๋ยวก่อน
นั่นแหละปอบิดไม่จำดัง ก็ถ้าสังเกตดูครับมันจะดังแค่ตอนเดินเบานะครับ แต่อันนี้ก็ไม่มีปัญหาการใช้งานได้ยังไหมบัง
แต่ว่ามันคือว่าเขาดังแปลกๆ
โอเคครับ อ๋อโอเคครับ
คือมาที่มันออกเอง
โอเคก็ ประมาณนี้แหละครับการใส่ มัดข้าวต้มใหม่นะครับของเทียม รอบเดินเบามันก็จะดังแก๊ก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 นะครับแต่ว่ารอบใช้งานก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม